สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้มารีวิวตัวของอ่าเสาอากาศทีวีดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อไทยแซทนะครับอ่ามันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่เรารู้รู้จักกันมานาน แต่วันนี้เฮียลองใช้ตัวนี้ดู ตัวนี้จะเป็นรุ่น สิบสี่ อี ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ รับสัญญาณได้ไกลถึงหกน่าจะหกสิบกิโลนะ ปัญหาที่ว่าต้องเปลี่ยนเพราะอะไร เพราะว่าที่บ้านอ่ะมีทีวีสามเครื่อง บ้านเดิมใช่ป่ะ ชั้นล่างหนึ่งเครื่อง ชั้นสองหนึ่งเครื่อง แล้วก็ชั้นสามหนึ่งเครื่อง สามเครื่องนี้มีคนดูทั้งหมดนะครับ ในอดีตเนี่ยเป็นทีวีอนาล็อกปกติเลยตัวใหญ่นะครับ อธิบายนี้ก่อน เสร็จแล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องสัญญาณ เพราะว่าทุกเครื่องเป็นเปลี่ยนเป็นดิจิตอลทั้งหมด สมัยยุคแรกๆที่เปลี่ยนเป็นสัญญาณก็คือใช้กล่อง กล่องตัวนี้มันจะมีไฟเลี้ยงอยู่ถูกปะเราต้องเสียบไฟ แล้วก็เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเข้าทีวีเสร็จแล้วจากดึงสัญญาณจากเสาอากาศเข้ากล่องแล้วก็ขึ้นทีวี พอดีทีวีหลายๆเครื่องมันก็เก่ามันเสียหมด ตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นทีวี แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี แอล ซี ดี ทั้งหลายที่มันมีระบบทีวีดิจิตอลในตัว ปัญหาก็เกิดนะครับ เกิดจากอะไรคือเสามีตัวเดียวแยกเป็นสาม ไอตัวแยกที่เป็นสามเนี่ยปัญหาคือไม่มีไฟเลี้ยง พอไม่มีไฟเลี้ยงเนี่ยเหมือนสัญญาณเนี่ยมัน drop พอไปถึงปลายทางบางเครื่องแม่ง drop เฮียเลยก็โอ้โหทำนู่นทำนี่หลายอย่างเลยเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสายก็แล้ว แล้วไม่มีเครื่องที่ชั้นสามเครื่องหนึ่งมันมีปัญหา ก็เลยตัดสินใจซื้อไทยแซทนี่แหละนะครับไทยแซทนะครับ สั่งได้เดี๋ยวเฮียทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ก็โอเคอยู่อยู่กรุงเทพปริมณฑลไทยแซทตัวนี้นะ สิบสี่ อี ตัวนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับ ติดต่ออ่าติดตั้งง่ายเดี๋ยวมีในคลิปอธิบายนี้มาอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ ราคาประมาณไม่เกินสามร้อยนะครับ ถ้าเพิ่มสายสิบเมตรในตัวของอ่าทางร้านด้วยก็ไม่เกินสามร้อยนะครับไทยแซทตัวนี้นะครับ ก็ประกอบง่ายไม่ยากนะครับ แล้วก็เน้นเลยก็เลยสองเครื่องใช้เสาเก่า อีกเครื่องหนึ่งใช้เสาไทยแซทก็โอเคชัดเจนนะครับ ทุกอย่างไม่มีปัญหาสามารถดูช่องไม่ติดไม่มีติดขัด ติดตั้งง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวิธีประกอบยังไงนะครับ ไม่ยาก แค่นี้เองครับ สวัสดีครับ
อุปกรณ์ก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้น็อตก็จะเป็นตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ ให้เรียบร้อย ลักษณะท่อมีความหนาพอสมควร
เมื่อประกอบเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะยาวขึ้นมาแล้วก็มีตัวก้างปลา อีกสองข้างนะครับ อย่างนี้ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อก ง่ายๆครับทำติดตั้งไม่ยากเลยนะครับ ลองดูครับ ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็หัน ไปทางตึกใบหยกครับ ในเมืองแถวเซ็นทรัลเวิลด์แค่นั้นแหละครับ